สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะ จะชวนมาทำปีกไก่อบพริกแกงเผ็ดกะทิสดค่ะ สูตรนี้นะคะ อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆ ซึ่งปู้ไม่ได้ทำเมนูนี้มานานมากๆแล้วนะคะ ใครอยากรู้ว่าทำยังไงนะคะ เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ เครื่องปรุงและส่วนผสมในการทำปีกไก่อบพริกแกงของเรานะคะ ก็อันนี้ค่ะก็จะเป็นปีกกลางนะคะ ปีกกลางกับปลายปีกนะคะ ปูจะกรีดตามยาวตรงช่วง ตรงปีกกลางเนี่ยค่ะ กรีดตามยาวแบบนี้เพื่อที่ให้เครื่องปรุงเขาเข้าไปถึงข้างในได้นะคะ อันนี้ปริมาณ 600 กรัมค่ะ นะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ เริ่มต้นจากกะทิค่ะ ใช้เป็นหัวกะทินะคะ ใส่ซอสหอยนางรมนิดหน่อยนะคะ ใครไม่ชอบก็ตัดออกไปได้ค่ะ น้ำตาลมะพร้าว พริกแกงแดงนะคะ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลาค่ะ มีเท่านี้เองค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆเลยค่ะ พริกแกงแดงนะคะ ใส่ลงไปในชามค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนี่เขาจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ค่ะ แล้วก็ไม่ได้หวานแหลมเหมือนน้ำตาลทรายนะคะ แต่ถ้าเผื่อใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายได้เหมือนกันค่ะ ซอสหอยนางรม ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยหัวกะทิ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ บี้ให้ตัวน้ำตาลมะพร้าวเขาละลายค่ะ จากนั้นก็จะคนนะคะ ให้เป็นเนื้อเนียนๆนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นก็จะเทตัวเครื่องหมักลงไปค่ะ ใส่ถุงมือแล้วนะคะ เคล้าค่ะ เคล้าน้ำหมักนะคะ เครื่องหมักให้เข้ากับไก่ค่ะ การที่เรากรีดนะคะ ตรงนี้กรีดตามยาวตรงช่วงปีกกลางนะคะ ก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ เครื่องปรุงเขาจะได้ซึมเข้าไปนะคะ อุ้ย ใช้มือขยำขยำค่ะ เนี่ยขยำให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลานิดนึง บางคนขยำแค่แป๊บเดียวนะคะ เครื่องปรุงมันไม่ซึมเข้าไปข้างในนะ ก็รสชาติจะไม่ถึงเครื่องนะคะ เดี๋ยวขอเวลาขยำตัวเครื่องปรุงให้เครื่องหมักนะคะให้เข้ากับไก่นะคะ จะใช้เวลาประมาณสัก 4-5 นาทีค่ะ นี่นะคะก็จะแรปนะคะแรปพลาสติกนะคะ หมักทิ้งไว้ข้ามคืนค่ะ แต่ว่าถ้าเผื่อใครไม่มีเวลาก็อย่างน้อยๆนะคะ ที่ควรจะหมักก็คือประมาณสัก 30 นาทีค่ะ อันนี้ปู้จะกินตอนเที่ยงนะ จะใช้เวลาหมักประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ ประมาณ 2 ชั่วโมงได้ เดี๋ยวเข้าตู้เย็นก่อนค่ะ